สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคน สวัสดีค่ะยัง
ไว้ค
สวัสดีจ้า โอ้ยโทษด้วยจ้านี่ก็บาร์บีคิวย่างในบ้านเนาะจ้ะ นี่เนาะ นี่จ้า
Wow. Cool. Wow.
ให้แม่นวินปิ้งหนึ่งให้ลีนาปิ้งหนึ่งนี่เป็นขนมปัง ขนมปังกะ <coughs> โทษด้วยจ้ะขนมปังกระเทียมนะจ๊ะ อันนี้ก็กินอาหารกับลูก บางมื้อก็เพื่อสุขภาพ บางมื้อก็เป็นจังซี่ล่ะจ้า อันนี้ลูกอะ เดี๋ยวจะแกะนี่ออกให้เขา
What that is, Mama?
It's barbecue.
It's a barbecue.
เดี๋ยวมาทำให้ Vänta เดี๋ยวแม่ทำให้มันสิแท่งปากนะ
What that is, Mama?
Vitlöksbröd, garlic bread.
Vitlöksbröd. Here you go, Mama.
นี่นะจ้า แบ่งให้เด็กหน่อย
Hanina.
Varsågod, sitt. โอ้ย บ่ให้เย็บไปพุ่นกับบ่เย็บ ส่วนนี้มีอันนี้น้ำเด้อจ้า
มัน
ตำบักหุ่งเอาจ้ะเนาะหนูจะเอาไว้ด้านนี้ เดี๋ยวเพ้อบ่ได้นี่ มือจิ้มโลดเด้อเด็กหน่อย
Mama, here.
กินรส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 ลูก นี่เนาะจ้า อ๋อนี่ลงบ่อาม่าลงบ่แดดมันซองเดี๋ยวกระแดดมาเดี๋ยวกะบ่มาพี่น้อง ว่า นี่เด้อจ้า มาเด้อจ้ามากินน้ำกัน ครับอันนี้เนาะ
It's a red, Mama.
อ๋อ Varsågod ลูก
No, me too.
หืม Där.
Coco, Mama.
Är det lök? Onion. กินเป็นบ่นี่ lök เนี่ยบ่กินไม่กิน
Hey, Mama, yeah.
อืม
No, no.
Där. อันนี้นี่มันจังแซ่บนี่
Kiko, Mama.
That is better.
Yes.
That better. อันนี้ออก
Kiko, Mama.
You welcome. Thank you อยู่นี่ล่ะ
Kiko.
Den är hård. แข็งนี่
Can.
แข็ง แข็งเจ้าของกินบ่ได้
Can.
อืม แข็งขนมปังมันเลยแข็ง
What is this?
ว่า
What is this, Mama?
Bröd ลูก smör เอากินรสสัน
Ma.
มาพี่น้อง
Mama.
ถ้าบอกน้ำเด็กหน่อยนี่ย่าวก็จะได้กินข้าว
Now.
มาเด้อจ้ะ หนูถามว่าเจ้าพ่อมไฟบ่เขาบอกว่าบ่
Wow.
ว้าวจังใดดอกเนาะ
Good.
อืม Gott, det är bra.
ใส่น้ำมะขามใส่ หลายหลาย
What that is, Mama?
แซ่บ สดเอาเลยบัดนี้น้ำมะขาม
This is Orienta.
เอาอีกบ่เอาเนื้ออีกบ่ลูกแซ่บบ่เด็กน้อยมากินฝรั่งก็มากินอันนี้นะบาร์บีคิว
Mama,
เนื้อเป็นชิ้น นะ
what is this?
It's a carrot ลูกแครอทปิ้ง
Carrot. Carrot.
แครอทปิ้งลูก
No, that's not carrot. That's pickle. Mama.
เดี๋ยวไม่ออกมากินลูกกิน กินเลยลูก มาเลยจ้ะพี่น้องสุขุสุขคน มีบาร์บีคิวอยู่อย่างในบ้านนะจ๊ะมาเลยจ้ะ
Look. What is this?
Onion.
Oreo. Hey, Mama.
แม่มินว่าช่วยกู
Oh. Hey. Hey, Mama.
พัก พัก อย่างหอมให้แม่บอกลูก
This is a Kiko.
ว่าช่วยกู
Kyckling, Mama. Honey nuts.
They shut meat.
Shut. Shut meat. Shut meat.
It's a meat,
This meat.
Mama. Meat.
ชดนะลูก
Hanina.
Eat your meal.
มาเด้อจ้ะ
Hanina. Hanina.
ขนมปัง
Carrot.
กระเทียมบัดนี้กับตำบักหุ่งแซ่บหลาย กินน้ำเด็กน้อยก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง กินผสมกันไป ทั้งอาหารไทยทั้งอาหารฝรั่ง
Yeah. Yeah. Whoa.
Yep.
It's a man, Mama.
เพราะว่าบางมื้อเด็กน้อยก็กินอาหารไทยนำแม่บางมื้อเด็กน้อยก็กินอาหารฝรั่งเนาะจ้ะเนาะเราต้องเอาใจเด็กน้อยนำ
So bad. Man. No.
มาโทษนะ
No, Mama.
มันเย็นน่ะลูก เอากินสั่นบ่เชื่อนั่น
No. No, no.
ยำได้บ่ล่ะลูกอ่ะ Varsågod.
See, meatball,
อืม
fish, and the more ice cream.
อืม
It's
มาพี่น้อง
cereal,
ถ้าเอาพับกล่องมองจังซี่มันก็มองบ่เห็น
tomato, or and
บ่เห็นตัวเด็กน้อย
the peas.
อืม
Correct.
Yep.
อืมใช่กับไก่อืมพี่น้อง
Dog food, booms,
Yeah.
The shoe.
อืม
Says yuck and says not so bad. Yuck.
ขนมปังกระเทียม
A shoe in the June.
จำกับตำบักหุ่งต้องกินเขากับเด็กหน่อยเขาจะได้ควบคุมเขานำเดี๋ยวจักหน่อยก็เล่นนั่นเล่นนี่จังซี่นะเพื่อมันอันตรายเนาะจ้ะลูกเนาะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะโอ้ยเว้าผิด
Noodles. Noodles.
เว้านำลูกนำพี่น้องขอโทษเด้อจ้ะเมื่อกี้เนาะพี่น้องเนาะ
Carrot. And tomato sauce.
S U Carrot.
Ray.
Bananas.
มากินนะลูกกิน
Darking.
ถ้าไปนั่งกินแต่เจ้าของอยู่ครัวแล้วลูกนั่งกินเนี่ยก็สงสารลูกแม่นบ่ล่ะจ้า
Yum, yum.
เฮาสิเป็นเห็นแก่ตัวบ่ได้เฮาต้องห่วงใยลูกนำ
It's a bread, Mama.
Mama.
It's the bread, Mama. It's a bread,
เพราะว่าตามจริงหนูจะนั่งกินกับลูกอยู่แล้วเนาะ
Mama.
Mama.
แต่หนูบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องดู
Nini Mia.
Is it red?
Mama. Dad. Actually, market.
อืม
And then
อันนี้ลูก มื้อดานนี่แม่บ่เปื้อนเนี่ย มักบ่ลูกหมูปิ้ง แซ่บเมี่ยนหอมหัวใหญ่ย่างนำ อันนี้มะละกอมันเริ่มจะเฮิมแล้วเนาะทั้งเหลืองทั้งเฮิมหนูก็เลยตัดเป็นชิ้นเล็กๆให้เป็นผลไม้ให้เด็กน้อยเด็กน้อยละมัก ปานยังได้บัดนี้มะละกอเฮิมก็สิได้ไปหาซื้อมาไว้อีกได้บัดนี้
Apple.
ถ้าซื้อมาก็คุ้มกินได้ทั้งแม่แม่เอาไว้ตำลูกก็กินได้เป็นผลไม้
We 3, 5, 3, 3, 3.
Hey.
Boom.
เอากินกินเว้าดูแทนแม่วิน
Three. Yay.
เผ็ดเถอะเนาะ
And Mama. Wow. Ha ha.
แล้วแมวหอมกับแครอทนะลูก แซ่บ หวานนุ่มแม้แครอทย่างพี่น้อง เผ็ด
Tita Mama.
พริกสดนี่เผ็ดเผ็ด
Coco.
อืม เห็นแม่ว่าแม่ส้มไอ
Mama. Cook.
Oh nej! Oh, plastic bilen.
อืมจักแม่เว้าหยัง
Mamma, hier ist plastic bilen. Alle kompisar platsen, mamma.
อืมกินมันหมดเด้อลูก
Platsen.
อืม อิ่มแล้วบ่
No, Nini, that's mama.
อืมค่ะ
Kiko, mama.
You welcome.
Hanini.
อ๋อมันได้ให้ของเจ้าของ
Six.
ต้องคอยควบคุมสั่นสั่น
Oh no.
พ่อตาเฮียลงนี่หมดพี่น้อง
Oh, this. Super, Mama.
Haninas.
อร่อยไหมลูกไอ้กด
Mm.
อืมแซ่บบ่
Mama cook. You see?
You happy?
Mm.
อืม
Mm.
แม่วิน Are you happy?
Kita.
นั่น
Mm. Oh. Mm. Mama.
อืม
We don't know any
อืม
I said many.
แม่นวินตัวซื่อๆหรอกลูกนะ
Here is.
I don't listen.
What happened?
Purple cup.
แม่นวินอยากแสดงมาลูก
Nini Wese.
โอ้ย
And
ทั้งน้ำหูน้ำตา พี่น้องจ้า
Hmm?
ขอโทษด้วยจ้า เอ็ด
Help, Mama, help.
อ๋อมามาเพชร
Mm.
It's very spicy, Mama.
Mama Atta.
It's very spicy.
อืม
Here is.
หลานไม่กินเหรอมันจะห่อแดน
No, Mama Atta.
โอเคมามาแอดตาขอบคุณค่ะ
Hanina.
อ๋ออยากจะแปลไหม
Mm. Hey, get up.
ฉลาดเนาะให้แม่กินของเก่าแล้วของอ่อนไหม <laughs> โอ้ยเผ็ดพี่น้อง
Där, mamma.
Okay, here is.
อืม Tack så mycket.
Tack så mycket.
อืม
Haninas.
It's a carrot, Mama.
บ่เล่นบ่เล่นบ่เล่นนายนาย
Hmm.
เอาไว้ให้แม่นวินลี่นายกินนะบ่เล่นบ่เล่นเฒ่าออกจากไม้แล้วก็พากันเล่นได้บัดนี้พี่น้อง
Mm.
กินเสร็จแล้วเก็บของช่วยแม่นะ Måste hjälpa mamma och städa här.
What is that, Mama?
Ja.
Whoops, Mama.
หนูบอกว่ากินเสร็จแล้วแล้วจังเก็บของ
Where are going,
Can I
ช่วยแม่
Mama?
carrot?
ฮะ
Carrot?
เส้น
Mm.
กินไม่หมดก่อน
Ja.
Are you
ฮะบอ
many?
Jabba.
Are you many? Hmm. Huh?
บางที่เขาก็ต้องยอมของยอมกินของกับลูก
Okay. Mm.
เพราะว่าลูกจะได้กินข้าวไปนำพี่น้อง ถ้าลูกเห็นแม่กินข้าวไปนำลูกก็จะกินข้าวไปนำจั่งซั้นเขาสิเล่นอย่างเดียว
Mm.
เด็กน้อยสองคนนี่บ่ได้ติดเกมอิหยังเดะเขาเล่นนี่เล่นของวิ่งไปวิ่งมาไปห้องครัวไปห้องนอนจั่งซี้นะแบบว่าวิ่งเล่นนำกันน่ะเขาจะเล่นอย่างเดียวถ้าเขาบ่เห็นแม่นั่งกินข้าวนำจั่งซี้นะ ถ้าเรานั่งกินนำเขานี่เขาก็จะนั่งกิน <coughs> แล้วเขาก็ดีใจเรามานั่งกินนำนี่ก็ดีใจเดะนี่ ถ้าบ่ดีใจเริ่มงอแงเริ่มอยากหนีละนี่ดีใจแล้วนั่นเอาขาลงลูกเอาขาลงเนี่ยแม่ฟูดเต็นลูก
Mama. Another.
บู Flygplan.
Vision.
แม่วินเคี้ยวก่อนลูกเออ måste tugga.
A food.
อืม
Mm.
Jag måste äta.
Måste äta.
Mm.
กินนี่เสร็จแล้วนุ่งก็จะไปซักพงซักผ้าต่อพี่น้อง เก็บพงเก็บผ้า
Chicken. Mm. Oh no, it's problem, Mama.
Ja, mamma vet det.
Our sister, everyone. Hey, now make a pattern, so Mama.
Duktigt! เก่งจังเลยแมวิน แมวินเก่งมากเลยลูกแซ่บบ่แซ่บบ่
Double.
แซ่บบ่ฝรั่งน้อยไอ้ดูฝรั่งน้อย
No.
เหนาจังไหนดอกเนาะ
Da.
อ๋อ Kan du säga ฝรั่ง
Saddam.
ฝรั่งน้อยฝรั่งหน่อย
After Mama.
มาแอตตาบ่ขอบคุณค่ะแข็ง
Mama,
ตรงขอบมันแข็ง
I need that.
อ๋อไม่วินแอตตาทัก
Mm.
อ่ะ
Mm.
Mm. Oh.
กระเทียมเต็มเสื้อแม่แล้วบัดนี้เฮา
Titta!
ลีน่าเบิ่งเสื้อแม่บ่
I
มีน้อย
Ja.
เบียร์
Ja.
มี
Excuse me, Mama. Excuse me, Mama.
Oj, Nini, weg.
Sitt ordentligt. Du är färdig då, Melvin? ไปก็ say bye bye แล้ว
Bye bye.
bye bye เด้อจ้า ขอบคุณทุกท่านสุขสุขคนเด้อจ้าที่ให้
Bye bye.
เข้ามาให้เป็นกำลังแรงใจให้หนูและลูกๆเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า
Hey,
บ๊ายบาย Hej då ลีน่า
Hej då!
Hej då สวัสดีค่ะ
Bye
สวัสดีครับเมลวิน
ไปครับ
สวัสดีค่ะ